เป็นรถ SUV Hybrid ที่ทั้งเท่ทั้งประหยัด และออปชั่นจัดเต็มต้องคันนี้เลยค่ะ MG VS 1.5 HEV ปี 2023 ค่ะ ภายนอกหน้าตาคือสปอร์ตล้ำๆแบบยุโรปเลยนะคะ ไฟหน้าและไฟท้ายเป็น LED ดีไซน์คมมากๆเลยค่ะ ดูแพงเกินราคา กระจกข้างมีกล้อง 360 องศารอบคัน และชุดสีเต็มไร้ตำหนิ พร้อมรับประกันตัวถังให้ 100%ค่ะ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำและรับประกันเลขไมล์แท้ด้วยนะคะ ระบุลงในสัญญาซื้อขายชัดเจน ตรวจพบทางเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ มากับล้อแม็กขอบ 17 นะคะ ยางปี 2022 พร้อมใช้เลยค่ะ ภายในบอกเลยว่าให้มาแบบจัดเต็มมากเลยค่ะ พวงมาลัย multifunction cruise control กับเลขไมล์แค่ 33,000 กิโลเท่านั้น มีจอคู่ขนาดใหญ่ถึง 12.3 นิ้ว คอนโซลดีไซน์เรียบหรูใช้งานง่าย รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto กล้อง 360 องศารอบคันค่ะ ช่องชาร์จนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังพร้อม wireless charge และโหมดขับขี่ถึง 3 โหมดด้วยกัน โหมดประหยัดหรือจะเป็นโหมดความแรง ระบบเกียร์ ECVT นะคะ เบาะหนังแท้สี two-tone ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับสภาพใหม่กริบเลยค่ะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง และจุดเด่นที่ทำให้รถดูหรูนะคะ ก็คือหลังคาสลูปกว้างและสามารถเปิดได้เต็มบานค่ะ และสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นไฮบริดบวกเบนซิน เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี เหมาะกับคนที่อยากได้รถ SUV ที่ขับสนุกเท่ทันสมัย แต่ยังคุ้มค่าในแบบของไฮบริดค่ะ ราคาค่าตัวคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 498,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 บาทเท่านั้น และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ สอบถาม คอมเมนต์ หรือ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ทางเรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านค่ะ